แรงบันดาลใจก็เคยได้ยินคำพูดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับว่า ในชีวิตนี้สักหนึ่งครั้งขอให้ได้มาพนวัตครับ เพราะว่าที่พนวัตคือสวรรค์บนดินของชาวมนุษย์ครับ สิ่งแรกเลยที่ประทับใจนะครับก็คือพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็อบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัว ในช่วงนี้จะมีปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ แต่มาที่นี่ไร้ความกังวลครับ สูดอากาศได้อย่างเต็มปอดเลยครับ เดือนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่ว่าหมอกหนาอากาศดีบริสุทธิ์ครับ ผลการปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ พอ เรามาได้รับอากาศที่ดีอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมครับมันจะทำให้เราใจใสก่อนเลยจากที่เราฟุ้งมาใช่ไหมครับเราก็จะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติก่อนเป็นอันดับแรกจะทำให้ใจเราใสใจเราสบายเวลาปฏิบัติธรรมก็จะนั่งธรรมะได้ดีขึ้นมากๆเลยครับตอนแรกเลยก็ต้องทำร่างกายให้สบายก่อนพอร่างกายสบายใจเราก็จะสบายตามที่พระอาจารย์ที่ท่านเทศสอนใช่ไหมครับแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นเลยใจเราก็จะ ใสสบายแล้วก็เราก็ทำตามอารมณ์ไปเลยครับปล่อยใจตามอารมณ์ไปเลยนิดนึงนะครับถ้ามันสบายเกินไปเราก็ให้มีสติเพิ่มมากขึ้นด้วยนิดนึงแล้วเราก็จะนั่งเข้าถึงธรรมะครับจะนั่งได้ยาวๆเลยครับประสบการณ์ที่ได้รับใช่ไหมครับจะสัมผัสได้ถึงใจนิ่งครับ ใจเราจะหยุดนิ่งแล้วก็สิ่งที่ฟุ้งมาเราก็จะสามารถกำจัดออกได้เร็วแล้วเราจะมีความสุขมากความสุขภายในเวลาที่เราไปเที่ยวใช่ไหมครับเราก็จะจำภาพต่างๆหรือบรรยากาศต่างๆตามความสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหมครับแต่การมาปฏิบัติธรรมเนี่ยครับความแตกต่างคือเราจะสามารถเก็บกักความสุขเอาไว้ได้อย่าง ยาวๆเลยครับแล้วก็ เวลาที่เราทำอะไรใช่ไหมครับเราก็จะมีสติมากขึ้นจะคิดก่อนพูด แล้วก็ทำในสิ่งที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นกุศลนะครับซึ่งมันจะส่งผลให้เราครับมีความสุขอยู่ตลอดเวลาสุขทุกขณะจิตครับ
แรงบันดาลใจที่มาปฏิบัติธรรมที่พนาวัฒน์เพราะว่า ตั้งใจมาเพื่อที่จะเติมบุญเติมบารมี คือมาที่นี่มันได้ถือศีลถือศีลแปดนะคะ พอมาถึงแล้วประทับใจแทบจะทุกอย่างเลยที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอากาศแล้วก็บรรยากาศทุกอย่างพี่เลี้ยงแล้วก็ คำสอนของพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ วิธีการวางใจตรึกนอกรอบบ่อยๆแล้ว พอไปนั่งในรอบ ก่อนนั่งก็จะเคลียร์ตัวเองให้นั่งกายสบายพอกายสบายแล้วเวลาเราไปปรับที่ใจ ใจเรานอกรอบเราได้ที่แล้วพอเข้าไปนั่งข้างใน มันจะทำให้เรานิ่งง่ายก็เริ่มจากการปล่อยใจให้โล่งๆพอใจโล่งๆนั่งหลับตาแบบที่ไม่คิดอะไร พอไม่คิดอะไรไปสักพักหนึ่งใจเราก็จะนิ่งง่ายขึ้นแต่พอมีอะไรมาแทรกก็จะลืมตาเบาๆ แล้วก็หลับตาต่อ ถ้าเกิดว่ายังฟุ้งอีกหรือมีเสียงเข้ามาก็จะใช้คำบริกรรมสัมมาอรหังเบาๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายทำอย่างนี้อย่างสบายๆไปเรื่อยๆ พอทำไปเรื่อยๆใจมันก็จะหยุดนิ่งง่าย มีความสุขมากค่ะมีความสุขรู้สึกว่า ตอนที่นั่งแล้วนิ่งมีความสุขเหมือน เหมือนตัวลอยมีความสุขเหมือนมันเบาสบายหนูใช้คำว่าการมาเที่ยว คือการมาปฏิบัติธรรมมากกว่า เพราะว่าทางโลกอ่ะหนูไม่ได้ใช้คำว่าเที่ยวนะคะเพราะว่ากลับไปแล้วมันเหนื่อย <laughs> กลับไปแล้วมันเสียทรัพย์โดยที่ใช่เหตุอะค่ะพอเรามาปฏิบัติธรรมหนูรู้สึกว่ามันคือการพักผ่อนจริงๆมันคือการได้พักผ่อนกายพักผ่อนใจมันทำให้มีความสุข ที่กลับไปรู้สึกว่าคุ้มค่าค่ะนี่คือการท่องเที่ยวของหนูจริงๆ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย
ปิงปองเองก็อยากเชิญทุกๆท่านนะครับให้มาที่สวนพนวัฒน์นะครับที่เป็นสวรรค์บนดินให้กับทุกๆท่านนะครับเรามาแล้วเราจะได้ความสบายใจสบายกายแล้วก็ได้ความใสกลับไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาที่เรามาที่เนี่ยครับ เราจะเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศที่สวยงามดอกไม้นานาพันธุ์ที่สวยงามแล้วก็ความสงบร่มเย็นของสถานที่นะครับแล้วก็ยังได้รับธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้รับธรรมะตรงนี้มาเลยด้วยซ้ำนะครับก็อยากจะขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ที่ได้ สร้างสถานที่อันเป็นสถานที่ทิพย์แห่งนี้ขึ้นมานะครับทำให้ทุกๆท่านแล้วก็ลูกหลานของหลวงพ่อนะครับ ได้มาปฏิบัติธรรมทำใจหยุดใจนิ่ง ใจใสเข้าถึงธรรมะภายในได้ณสถานที่แห่งนี้ครับสวนพนวัฒน์ครับ
อยากจะเชิญชวนคนลาวเนาะทุกๆคนที่ บ่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยเนาะที่ฟังเข้าใจเนาะ อยากให้ได้มาเพราะว่า บ่ว่าจะเชิญชวนไผเข้าวัดก็ตามเนาะหรือว่ามาทำบุญก็ตามซอยอยากให้มาที่นี่มาพนาวัดเพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตซอยเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นคนที่เฮาฮักหรือว่าคนที่เฮาปรารถนาดีซอยอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มาได้มาฟังคำสอนของพระอาจารย์อยู่นี่เนาะได้มาซึมซับบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบรรยากาศสัปปายะเฮ็ดให้ทุกคนได้เข้าใจคำว่าธรรมะจริงๆได้เข้าใจคำว่าเข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้น อยากให้ทุกคนได้มาเนาะมีโอกาสก็เชิญชวนทุกคนมาพนาวัด
I can taste you whenever I'm breathing, thinking that if you want me to. 喜欢是蝴蝶飞出了眼睛，视线范围却是涟漪效应。Tell me are you listening? What is moving fast?
กับโครงการมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดนะคะที่หลวงพ่อดำริออกมา พอได้ข่าวโครงการแล้วหนูก็รู้สึกตื่นเต้น เคยได้ยินแต่ ในสมัยพุทธกาลใช่ไหมคะมีการทำบุญสังฆทานยิ่งใหญ่แล้วมัน เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นกับเรามันเกิดขึ้น กับเราและเรายังมีชีวิตอยู่เราได้มีโอกาสได้ทำเพราะฉะนั้นแล้วพอได้ยินข่าวบุญปุ๊บ มันเป็นข่าวดีค่ะเป็นข่าวดีซึ่งหนูก็มีเป้าหมาย ขยับเป้าตามหลวงพ่อทุกๆบุญไม่ให้ตกบุญก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมบุญเป็นเจ้าของบุญ ถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วประเทศ ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสง่ายๆนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ก็อยากเรียนเชิญทุกๆคนนะคะ ก็ต้องขอกราบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ให้โอกาสลูกๆที่หลวงพ่อได้ทำสถานที่ที่ดีที่สุดให้กับลูกๆที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ลูกๆก็อยากจะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากๆทั้งสถานที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าคำสอนของหลวงพ่อ ที่ลูกเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าค่ะ
สำหรับปิงปองเองนะครับ ก็ยังไม่เคยมีโอกาส ได้เจอกายมนุษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลย เพราะว่าเขาวัดมาได้ไม่นาน แต่ว่า
ด้วยความเชื่อมั่นนะครับว่า หลวงพ่อ ท่านไม่เคยทิ้งลูกๆของท่าน หลวงพ่อธรรมชโยก็ยังก็อยู่ในใจของลูกๆของท่านทุกคน แล้วก็ พี่พงษ์อยาก ขอ บุญบารมีที่พี่พงษ์ได้สั่งสมร่วมกับ หลวงพ่อธรรมชโยมา ให้หลวงพ่อท่านได้ ออกมา นำลูกๆของท่านปฏิบัติธรรม ด้วยความสง่างามโดยเร็วครับ